โอเคครับ รอบนี้เรามาอยู่กับรถถังรัสเซียกันบ้างละครับ เป็นรถถังหนักเนาะของ ไม่ดิ ต้องบอกว่าของ IS นะครับ รถถังหนักคัน tier เจ็ด IS ของรัสเซีย โอเค เอาเกิดขวาครับผม รอบนี้ผมจะวิ่งไปบนนะ ผมจะเล่นแบบ safe ๆแล้ว เพราะเกมที่แล้วที่เคยเล่นด่านเนี้ย เออ เรียกว่าอะไร เตลิดไปหน่อย ไปลึกเกินครับ ก็เลยโดนเขาตบมาซะพังเป็นคันแรกๆเลยอะ โอเค เกมเริ่มแล้ว เราไปกันเลย เราเราจะไปทางด้านขวากันนะครับ มุมเดิม หวังว่าเราจะไม่ ไม่ไปเร็วอะ เออ รอบนี้เราเจอทั้ง tier หกแล้วก็ tier เจ็ดนะครับ โดยที่จะมี tier เจ็ดอยู่ประมาณหกคันรวมผมด้วยเนาะ เพราะว่าผมเป็น tier เจ็ด รอบนี้ไปลุยกันเลย หวังว่า พลทหารเราจะยิงแม่น เออ หรือผมไปผิดวะ ผมต้องค่อยๆล้อ เออ ไปทางนี้ ไปทางนี้ เฮ้ย เลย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  อุ้ย แบบนี้ผมไปช่วยคันนั้นดีกว่า ผมไปทางนี้ดีกว่า เพราะว่าผมต้องไปช่วยแล้ว เพราะว่ามีคันเดียวมันไม่น่ายืนไหว โอ้โห ยากแล้ว ผมเจอไทเกอร์ เฮ้ย อื้อหือ เมาส์ลั่น ปืนโดด อุ้ย โดน โอ้ผมรับทั้งขึ้นทั้งล่องเลยวะ ไหวไหมเนี่ย คือผมโดนยิงจากฝั่งนู้นด้วยอ่ะ บล็อกครับ ผมเจอ ที ยี่สิบห้า ผมเจอ ที ยี่สิบห้า ตรงนี้แหละ ผมถอยดีกว่า ผมบล็อกได้แล้ว โอ้หนัก หนัก ตรงนี้หนักจริงๆ คือมันไปไม่ได้อะ พยายามไปแล้วนะ อืมโห ไม่ถึง ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับ รอโหลดหน้าถัดไป ผมรู้เขายิงได้ผมได้เปล่า อืม มุมดี มุมดี จัดลำดับมุมรถถังก่อน โอ้ย อย่าไป อย่าไป อย่าขึ้น อย่าขึ้น เหมือนเขาก็จัดมุมเหมือนกันครับ ไม่รู้ว่าใครจะยิงได้ก่อนนะ โอ้ โอกาสฉลับสูงมากเลยอะ เสี่ยงกัน ฉลับ โอเค เรารีโหลด ตรงนู้นน่ะหนัก หนักแบบไม่ไปดีกว่า แต่แต่ผมเห็นกระสุนย้อยอะ มันก็น่าไปอยู่หรอก อุ้ยไทเกอร์พีโดน เฮ้ย ไม่ได้เดี๋ยวไทเกอร์ธรรมดาโดน ไม่รู้ใครยิง อ้าว หนี อะไรวะ งั้นถ้าหนีแบบนี้ เราเล่นลายอื่นครับ เอาจริงตรงนี้ยังเหลืออยู่นะ ผมก็ไม่ค่อยอยากให้เน่นเท่าไหร่ เพราะว่าตรงนั้นน่ากลัว มี ไอ วี เค หนึ่งคันยืนได้บอกว่า เพราะว่ายานเกาะฝั่งนู้นนะค่อนข้างหนัก ที่แน่ๆมี E E E ห้าแน่นอน ไหวนะ ไทเกอร์ไปแล้วใช่ไหม ไทเกอร์ไปแล้ว มันอยู่ดิ ไปก็แย่แล้ว โอเคผมเห็นแล้ว ท้ายสวยๆเลย ขอเม็ด <laughs> ว้าว ไอ้บ้า โอ้โห ไม่โดน คุณ IS คุณจะยิงว่าวมากไปไหน โอ้ ไม่เป็นไร มีเพื่อนยิงแล้ว โอ้โห โคตรน่าเกลียดเลยอะ สองนัด เฮ้ย ผมเจอ แต่ผมยิงไม่ได้อะ ช่างมันแล้วกัน ผมเจอใครบ้างวันเนี้ย ยี่ห้าหนี ขอจัดการนี้เลยดิ โอ้โห เทวีคู เทวีคู เทวีทู ปืนมัน ปืนมันกระบอกมันเริ่มเลย เกือบขโดนน่าจะจุก ปืนพี่แกกระบอกเบอเริ่ม ผมเจอจุดแล้ว จุดยิงเขาอยู่ตรงนี้ โหหลบลึกจัง ไม่ค่อยอยากยิงเลยอะเสียดายกระสุน จริง กระสุนของ IS แพงมากครับ ไม่ค่อยอยากยิง เม็ดละพันกว่า โอเค เป็นจากจบที่สวยงามอีกหนึ่งเกมเช่นกันครับผม ไว้เจอกันในเกมหน้าครับ